คุณก็เป็นคนที่ไม่ใช่ทําง,งานหาเงินมาเลี้ยงตัวแต่เป็นคนหาเงินมาทําง,งานทุหคนทำง,งานหาเงินหาเงินมาทําง,งานคือก็เอาเงินที่เขาหาได้ทั้งปีนะมาจัดง,งานทีนี้นะดิฉันรู้สึกคือรู้สึกอีกอย่างหนึ่งนอกเหนือจากขอเขาบป็นคัณ <c oughs> <c oughs> ท่านกับขวัญเข้าวห,หมดจะข้าวหมดที่เป็ดคนดีนะต้องต้องต้องใช้สามาธิสูงใครส่เด็เกเล็กๆเล่แดงเอาหนุกจุ๊บให้โยกจิ้มก่อนกะตอนที่ฉันจะกินโยกอื่นลองเล่นนะคะไม่เป็นไรเด็กๆก็จะเป็นอย่างนี้นะคะเพราะว่าเรียกว่ามามาจาัดงานเปียแชงกันเนนอลยเปียแชงคือนอกจากขอพัคุณ สลับเงินสลับเวลาม,มาบำรุงเรอจิตวิญญาณของนั่ตรีนั่ตรีเขาเรียกตัวเล็กๆดิฉันหมายถึงด้วยด้วยความความถมด้วยสองตัวของเขาแต่ฝีมืสอย่างแต่ซีมือของเขาอ่ามากมายเหลือเกินนะคะดิฉันก็อยากขอส่งปรำมือดังๆให้กับสปอนเซอร์สอนเจ้าใหญ่ที่ไม่รู้จะว่าจะจะ,จะตอบแทนยังไงนั่นคือใครอ่ะ ยังจังได้ advice ค่ะอีก่าต้องไเต้างขอบไปไหนแล้วป่ะอีกเจ้าหนึ่งคือคุณค้านอกจาก advice แล้วอีกเจ้าหนึ่งคือคุณค้าคุณมาบอกเองนะคะอีกเจ้าหนึ่งคือมีหลายเจ้าสนับสนุนทุกคนทุกสปอนเซอร์สนับสนุนโอเคแอดไว c ์เป็นเม a สปอนเซอร์ใช่ไหมฮะแต่ ทุกแอดไวส์ <Adv ice S 2> เป็นเมนสปอนเซอร์ที่เหลือนะคะเป็นพระโพธสปอนเซอร์นะเพราะว่าโดยปกติแล้วเขาไม่แค่กันง่ายๆแต่ทำไมแค่กันง่ายอนี้พี่จะเรียกว่าพระโพธิ์สปอนเซอร์อเร,ร,เราก็หลายาๆเจ้าเลย่างเมื่อวานหนีกลุ่มนะครับนี่สถหนีกลุ่มคือเลยยังไม่ได้โทรไปขอแต่ว่าพี่เขาโทรมาให้มาเท่าไหร่ห้าพันใส่โซ <c oughs> ่ไม่งานสมที่ไม่เยอะคือทุกคนรักดนตรีทุกสปอนเซอร์ทุกเจ้าพาร์สยามรักดนตรี ทีมไอทีไม่ต้องพูดถึงนะครับสิ่งไม่ต้องพูดถึงมีกลุ่มแล้วก็ทุกๆเจ้าชานิสราทุกคนคนนังเัาอยู่แล้วอยากจะให้เกิดอะไรเกิดอะไรขึ้นมานะครับพี่คิดเล็กๆดิฉันไม่รู้ตอบแทนพวกคุณยังไงจะสลับล่างให้เ้ราะอะไรแม้ว่าคุณจะไล่ด้ฉันไปสี่ล่างนะคะนี่เป็นคาใจใหญ่ถ้าจะสลับตรงนั้นจะได้คุณมากกว่าแล้วก็ผู้รับจะรู้สึกเต็มใจที่จะยอมรับมากกว่าก็ จะบอกว่าเอาเอาร่างกายตอบแทนเขาก็ไม่เอากันจะบอกให้ลูกให้ผัวบวชให้ทดแทนคุณก็ไม่มีเพราะฉะนนั้สัญญาว่าจะให้เขาจะใส่หน้าปักซอยขวีบบวชให้นะคะทดแทนคุณพี่อุตสาห์คุณครับงานนี้เราได้พี่ชายช่างตุ้มตัวจับสีแบบนี้นะคะว่าตอนเดินออกมาฟังเพลงแล้วไม่คิดว่าตัวเองอยู่หอประชุมอยู่ที่ต่างเพื่อน อยู่ยแบ<น>บเหมือนเหมือนกูอ b r o a d นะคะไปตาวเทะนะมันมีความรู้สึกว่าทุกคนนั่งนิ่งเหมือนคิดถึงบ้านมาก,มาก,มากใช่ไหมคือ <c oughs> คุณเคยไปไหมเวลาที่คุณเคยไปแสดงใ,ใช่ไหมต้องถามคุณคมคมเนี่ยพาวพวกเราไปออสเตรเลียแล้วพวกเขาจะนั่งอย่างเงี้ยในช่วงแรกๆเหมือนแบบเอออ้นี่มันอยู่ในทีวีอ่ะฉันทำงานอยู่เมือ,องนอกหรืออยู่เมืองนอกใช้ชีวิตอยู่เมืองนอกฉันไม่เคยเจอพวกมัน ฉันมีสมาธิจะจ้องดูพวกมันแล้วก็ไม่หือไม่อือเหมือนองปิดเสียงไว้แล้วดูคือทุกคนเป็นเป็นอย่างนั้นจริงๆนะคะถ้าเกิดว่าถ้าเกิดว่าช่วงไหนคือดนตรีเนี่ยเราไม่สามารถจะบอกได้ว่าในหนึ่งคอนเสิร์ตเนี่ยทุกช่วงเป็นที่ถูกใจของทุกทุกคนบางคนก็ชอบช่วงไหนช่วงช่วงไหนเกิดว่าไม่ชอบไม่อะไรเราจะไม่ขัดใจนะคะทุกคนคุณโก้บอกว่าดนตรีเป็นเรื่องที่ไม่ไม่ขัดใจกันดิฉันแนะนำให้ลองไปชิมทงง้องว้นของชินพาเว่ยอันดับารก้ห้ทำเป็นมุ้นๆขึ้นมาล้ำลับกุกเอกนี่ก่อน ดี๋ยวที่เก็จะลองไปทาอย่างนั้นอีกในบางช่วงนะคะแต่ว่าเชื่อเลยะค่ะว่าคุณเรื่องไม่ผิดที่คุณจะมาไม่ว่าคุณจะจะได้รับการเชิญมานะคะหรือว่าคุณจะตั้งใจกำเงินมาซื้อตั๋วจริงๆเนื่อกับจะจบตรงไงกับจะจะสะดือลงไปในทุกส่วนของคุณว่าขอบคุณจริงที่ที่สละเงินซื้อเพราะว่าบางครั้งเนี่ยแค่เอาใจช่วย นักร้องก็อยู่ไม่ได้นักร้องีอยู่ไม่ได้เพราะเวลาหิวเราไม่ได้กินตามใจนะคือเรากินเอาเงินไปซื้อไม่เคยกออใจ่ายไปซื้อข้าวเลยเพราะฉะนั้นก่อนคขอ่องที่สี่สับถอยหลังก่อนพครับขอบคุณครับคุณให้เวลาเพียงเจ็ดเจ็ดนาทีคุณไปแย่งนี่จะพูดทำไมต้องพูดถึงว่าอะไรนะตอนแรกเลยเนี่ยไม่มีชื่อพีิมพ์ในคอนเสิร์ตแฟนๆหลายคนเขาไม่คิดไปไหนโกเอ็นก็รู้สึกว่า คอนเซรปตนี้ไม่ไม่มีคี่พึ่มันยังไงอย่างนั้นมันไม่เต็มมันไม่เต็มที่มันไม่เต็มความคุณมีความสุขมากเลยนีไ่ไคุณฟินมากเลยอะมันไม่เต็ม,ม,ตมอารมณ์นะครับแล้วก็อะไรฮะเขาดีในนั้นแล้วด้างหลังนิดเดียวสั้นๆให้ฟังว่าเป็นครั้งแรกในชีวิตที่รู้จักกันมา20ปีแล้วเขามองแง่เหมือนเด็กๆเ,เหมือนเป็นลูกชายที่อยากได้ของแล้วแม่ไม่ซื้อให้มา โตแล้วก็มีวิถีเขาเขาไม่ลงเลชักดิฉันหรอกเขาจะพูดลลอะไรบางอย่างาดิฉันน่ะตัดชุดนี้คุณเห็นชุดดิฉันไหมคะคุณจะเห็<ม>อะไรไม่ออกเลย,เยนี่แล้วกันสีเข้ากันโดยไม่ได้ตั้งใจเป็นชุดใหม่ท้ทุกอย่างเลยคือดิฉันกะว่าดิฉันจะร้องเพลงเลยวันใจช้ำลุ่มมันไม่ทัน แจ๊สก็แจ๊สหนุ่มคุณดิฉันได้เป็นตุ่มตัวเองดิฉันจะเป็นตงฟังตัไป้ายในเรื่อง <S <S ดาบอะไรนะกระบิอะไรนะ,ะรนะคัมพีเดนคัมพีเทวดาเห็นไหมคะใครทันนะอย่ามาบอกว่าไม่ทันหลายคนแก่กว่าดิฉันและอย่ามาแกล้ตัวอีกเมื่ออยู่เมืองนอกว่าใครเขาก็ดูดยียอตอนนั้นะก็จะเป็นดีจริงเสียอยากเต็น มีเสียมาก็มาช่างฉันจะเป็นหนึจริงเสียเขาก็ยังบังคับว่าให้จะให้ร้องเพลงนี้แล้วพี่ก็บอกว่าเพลงนี้เพลงที่ร้องเมื่อสักครู่ที่ถามลืมสลังนี่เลยพอเสียงพูดดังๆให้ที่ของก้องก้องสวัสดี้องทุกทายทายร้องเป็นาจอยู่ที่อยู่ที่มหาวิทยาลัยรังสิตนะครับสวัสดีค่ะที่ถาสวัสดีสิคะสวัสดีค่ะเออครับ แค่แม่เข dag, ителей, no. ินตายนะคะมีเมียไทยมีเมียไทยไปกี่คนแล้วกต่เขินอายไม่ได้ไม่ด้ฝรั่งเงินเลยเนี่ยฝรั่งมเงินเขาบอกเขาบอกตัวใครตัวมันฉันอยู่ฝ่ายทิ้งระเบิดฉันไม่เป็นคนเก็บระเบิดคือระเบิดไม่ใช่ฉันฉันทิ้งระเบิดฉีกเข้าหลามโป๊ะแตกรถความฉันทำหมดแต่ฉันไม่ได้อยู่ในฝ่ายเคลียร์ หรือใจเก่งหลายหลคนบอกว่าโหยี่ที่ไม่เคยเห็นลงทาเคชิซึ่งหน้าตาตามตะเข็บชายแดนมากวันนี้เรามาดืออลำงทีดด่สุดเลยนะเก่นาางนะธรรามาแล้วมาอีกวันนี้หรเก่งเก่งน,น่ยนนยนะคะออกเ สังเกตุนะคะว่าเขาเหมือนพวกตำรวจเหมือนไหมตำรวจที่เ <sweating> ฝ <t Bau siglo> ้าร้านทองคือไม่อยากไปไหนนั่งอยู่ในนั้นนั่งนิ่งๆอ่านสิบีนก็อยู่ในห้องแอร์หลับบ้างดื่กาแฟบ้างอะไรบ้างแล้วเดี๋ยวยังไม่ติดสัญญาบัตรด้วยนะอยู่ไม่ก็เนี่ยยินไหมคะไปไหนมาไหนแกจะยันเดินข้ามๆไปไปต่างจังหวัดแล้วข้างคนพวกนี้เดินอยู่ข้างหลังเขาเรียกว่าดิฉันเป็นตำรวจ นี่เขาอัพอี๋ผัวตำรวจฉันไปไหนนี่เหมือนมากบางบางชุดนี่ลองทัาเหมือนมากไปดูจากล่าาเหมือนมากเลยเหมือนผัวตำรวจแล้วผัวลงสีตลอดหน้ามืดตลอดทำไปได้แล้วเจ๋งคุณเจ๋งนี่เล่นเป็นโงเก่งมากคนทุกคนในวงเก่งมากที่มือมือเบสออกมาทำไมเนี่ยมือมือเบส ดิฉ um, right? ันเป็นคนที่ร้องเพลงและฟังเครื่องดนตรีทุกชิ้นพี่เขามรู้สึกว่าบอกโอ้ผู้ชาย่มันต้องหล่อมากเจนพี่ชายที่ทำให้พี่ตื่นตัวอยู่ตลอดเวลาได้น้องเกมนี่เป็นเด็กใหม่ของพวกเราเป็นเป็นลูกหลานของดิฉันนั่นน้องเกมคุณโก้เขียนอีกมือประจำออกตายตอนนี้นั่งเศร้าอยู่ที่บ้านชื่อฟ้า ติดงานโ็ไม่ไปเอาไปไหนเลยเลิเถียงขขบคุณนะคะขอบคุณจริงๆที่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 มารวมกันอยู่ตรงนี้ไม่ทราบว่าจะเว้นไ่ทางไหนใครนั่งหลังอย่ามานั่งข้างๆเลยไม่เป็นไรใช่ไหมได้ไหมได้ไหมก็จริงๆแล้วเป็นจริงๆแล้วเป็นแบบที่ไม่เราเราเราไม่ได้ว่าไม่ไม่ได้เป็นบัตรแล้วไม่มาไม่ใช่คุณเคยเห็นงาน ลงยิ้มนี่ก็เออเออมันเป็นงานประจำปีของศาลเจ้าคุณเคยเห็นไหมเวลาเวลาแสดงยิ้วอะเขาจะเว้นสองตู้อีแถวแรกสองแถวรกว่างๆเลยแล้วอย่างไรก็ไม่มีคนนะฉันก็อยากนะเขาเลยนะเขาบอกว่าเป็นวิญญาณจริงๆอันนี้คุณก็ไม่ไม่ได้พูดเล่นไม่ได้อ่านวะคอนเสิร์ตก็เป็นไงอยากไปพูดที่เสียหายที่จะตามไปด่ามันมีที่มาที่ไปดิฉันถ้าบอบอกรอบนี้บอกกาไม่ ้งหน้าโหลูกเลยจะนนอนไนดะ้ไม่จริงเราเว้นเท,ที่ที่ไว้เราให้สินแสมาดูเลยว่าตรงไห่คนเจอนี <c oughs> จ้จริงจริงแล้วเว้นไ่เท่าไหร่ตัวเลขเนี่ยตัวเลขมันบวกกันแล้วเนี่ยรวมกันเป็นตัวเลขอีกตัวเลขหนึ่งซึ่งจะทำให้งานเนี้ยในรอบเนี้ยประสบความสำเร็จคุณไม่เชื่อศาสตร์แห่งตัวเลข เดี๋ยวจะเลยเถิดไปวันนี้มีอะไรสนุกสนานที่จะบอกเลยว่าวันนี้เป็นวันที่รวมของนักดนตรีเก่งที่สุดในประเทศไทยมาแล้วแล้วก็เก่งจากต่างประเทศแต่ว่าไม่ใช่เวลาที่เขาจะเก่งเขาเลยต้องมาที่นี่เขาเก่งอะเขารักเมืองไทยครับคือเขาเก่งนะด่ตางที่เขาเก่งแต่มันไม่ใช่เวลาที่เขาควรจะแสดงความเก่งเนี่ยเขาเลยไม่ดังเขาเลยมาที่นี่นะพีฟองนี่ดังนะครับของของดังไหมของถ้าของ ีเขาเรียกชื่อตัวนี้นะคะฟรองก์อะฟรองภาษาฝรั่งเศสเรียกว่าอ่านคำว่าฟรองว่าฟรองเป็นภาษาฝรั่งเศสชื่ออะฟรองดีแล้วที่มีเอาแก่ทั้งหัวทอะโหย, <c oughs> ยากมากอย่าเสือกเลยที่จะด่าที่จะยั่ว เก่งมากดนตรีเมื่อตะกรตรี้เขาเป็นคนทำขึ้นมาใหม่ขอเสียงปรบมือดังๆทุกคนและหลังจากนี้เองคือค้ที่หนูทุกอนอในช่วงชน่งนะเจอเพลงที่ทุกโนรักมากนะคะเตียวเจ้าหัวว่า,วา,วาที่คอนเสิร์ตของตัวเองอ่ะให้ฉันอ่ะให้เขาอ่ะร้องเพลงเกาหลีเต้แนแ็เต้นเต้นจนเก้ารูกนินเลย้ลยองยังยองมทำที่เร่ยอมทำอะไรเป็นเพลงที่เขารักมากนะแต่ไม่